พร้อมนะคะ ครูจะ ทบทวน present simple ให้กับนักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อวันก่อนเราเรียนไป present con คือเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในขณะที่พูด แต่ present simple ไม่ใช่นะคะ เรามาดูกันค่ะ present simple คืออะไร present simple หมายถึงประโยคที่มี รูป ประโยคหรือว่ารูปกริยาเนี่ยแสดงการกระทำที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน แต่ไม่ได้หมายถึงเกิดขึ้นในขณะที่พูดนะคะ ถ้าขณะที่พูดก็คือต้องเติม ing ก็คือเป็น present con อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันหรือว่าเกิดขึ้นเป็นประจำสม่ำเสมอเป็นกิจวัตร คือวันนี้ทำอย่างนี้พรุ่งนี้ก็ทำอย่างนี้มะรืนก็ทำอย่างนี้เขาเรียกว่ากิจวัตรใช่ไหมคะทำทุกอย่างซ้ำๆเช่น ตื่นนอนห้าโมงทุกวัน วันนี้ตื่นห้าโมงเมื่อวานตื่นห้าโมงวันนี้ห้าโมงพรุ่งนี้ห้าโมงมะรืนห้าโมงอย่างเงี้ยค่ะ แบบนี้เราจะใช้กับเหตุการณ์เหตุการณ์แบบนี้เราจะใช้กับ present simple นะคะ คือมันเกิดขึ้นเดิมๆซ้ำๆเป็นกิจวัตรนะคะ สม่ำเสมอ หรือ นอกจากเหตุการณ์ที่เป็นกิจวัตรแล้วนะคะ เราใช้กับเหตุการณ์ที่เป็นความจริง ที่เกิดขึ้นเป็นธรรมชาติ เช่น ดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออก มันก็ขึ้นทางทิศตะวันออกทุกวัน มันก็เกิดขึ้นซ้ำๆเป็นกิจวัตรเหมือนกันใช่ไหมคะเรียน มันตกทางทิศตะวันตก อันนั้นก็เหมือนกันค่ะใช้ present simple เหมือนกัน หรือเราจะใช้กับการกระทำที่เราทำเป็น กิจวัตร นะคะ เช่นตื่นนอนหกโมง นะคะ ไปโรงเรียนเจ็ดโมง กินข้าวเช้า เจ็ดโมงสิบนาทีที่โรงเรียนอะไรเงี้ย ทุกวันเราทำแบบนี้ซ้ำๆเราก็จะใช้ present simple นะคะ มันจะมีคำที่ ใช้บอก นะคะ อยู่ในประโยค ว่าเราทำเหตุการณ์นี้บ่อยแค่ไหน เช่นได้แก่คำว่า always always แปลว่าเสมอ sometimes บางครั้ง usually ตามปกติหรือเป็นประจำ often แปลว่าบ่อยๆ seldom นานๆครั้ง never ไม่เคยนะคะ คำตัวเหล่านี้เขาเรียกว่า adverb of frequency นะคะ คือคำ adverb ที่เราใช้บอกความถี่ความบ่อยนะคะ เราจะเอามาไว้วางตรงไหนในประโยค present simple คะ เราจะเอา adverb of frequency คำว่า always sometimes usually often seldom never เนี่ยค่ะ เราจะวางไว้หลังประธานหน้าคำกริยานะคะ ตัวอย่างเช่นค่ะ Bob often drinks water บ่อยครั้งที่บ๊อบดื่มน้ำนะคะ They seldom smoke cigarette พวกเขาไม่ค่อยสูบบุหรี่ เห็นไหมคะเขาไม่ค่อยสูบบุหรี่ มันเป็นปกติวิสัยนะคะ บ๊อบดื่มน้ำบ่อยครั้ง เป็นความถี่ความบ่อยที่เกิดขึ้นซ้ำๆนะคะ แต่ถ้ามี is am are นะคะ ในประโยคนั้นถ้าหากว่ามันมี is am are ไม่ใช่เป็นกริยาแท้เหมือน drink เหมือน smoke อย่างเงี้ยถ้าเป็น is am are ให้เอา adverb of frequency เนี้ยวางไว้หลัง is am หรือ are เช่น she is always late she is always late เธอมาสายเสมอเสมอนะให้วางไว้หลัง is am are นะคะอ่ามี adverb of frequency บางตัวอีกนะคะ ที่อยู่ท้ายประโยคเสมอยังมีอีกนะคะ นอกจากคำเหล่านี้แล้วนะคะ นอกจาก always sometimes usually often seldom never แล้ว ยังมีอีกนะคะ adverb of frequency แต่เราจะวางไว้หลังประโยคเสมอ ไว้ท้ายประโยคเสมอ ได้แก่คำว่า every day ทุกๆวัน every week ทุกๆสัปดาห์ every month ทุกๆเดือนนะคะ ตัวอย่างประโยคเช่น he does his homework every day เขาทำการบ้านของเขาทุกวันนะคะโอเค นอกจากนี้แล้วนะคะ present simple เรายังใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอนาคตตามโปรแกรม หรือตารางเวลาที่เราตั้งไว้นะคะ เช่น The plane from Tokyo arrives at five a m เครื่องบินจากกรุงโตเกียวจะมาถึงเวลา ห้า นาฬิกา อันนี้คือตามตารางหรือตามโปรแกรมที่ตั้งไว้นะคะ ใช้ present simple แบบนี้ได้เหมือนกัน เพราะว่ามันจะเกิดขึ้นแบบนี้ ซ้ำๆแสดงว่าเที่ยวบินนี้มันก็จะมีแบบนี้ซ้ำๆแบบนี้ทุกวันนะคะ รูปประโยคของ present simple นะคะ ก็คือจะมีประธานบวกด้วย verb ช่องที่หนึ่ง ประธานบวกด้วย verb หรือคำกริยาช่องที่หนึ่งนักเรียนมาดูนะคะ มันจะมีข้อจำกัดคือถ้าประธานเป็นรูปเอกพจน์นะคะ ถ้าประธานเป็นรูปเอกพจน์ ถ้าเป็น pronoun ก็ได้แก่ he she it ถ้าเป็นชื่อคนก็หนึ่งคน ถ้าเป็นชื่อสัตว์ก็หนึ่งตัว ถ้าเป็นสิ่งของก็หนึ่งอย่างนะคะ ให้เติม s es ท้ายคำกริยานะคะ เช่น he brush his teeth every day เขาแปรงฟันของเขาทุกวัน ประธานก็คือ he เขาเขาหนึ่งคนเนี่ย เขาผู้ชายหนึ่งคน เพราะนั้นประธานคนเดียวที่ครูเรนูเคยสอนว่าประธานมาคนเดียวต้องการผู้ติดตามก็คือจะให้เติม s หรือ es ที่คำกริยาต้องการผู้ติดตาม ต่อไปค่ะ A boy sleep in the bedroom เด็กผู้ชาย เด็กผู้ชายนอนหลับในห้องนอนในห้องนอนนะคะ เด็กผู้ชายนอนหลับในห้องนอนเห็นไหมคะ เด็กผู้ชายหนึ่งคน ประธานหนึ่งคน ประธานเอกพจน์กริยาเติม s นะคะ หรือ es นะคะ ประธานเอกพจน์กริยาเติม es ประธานเอกพจน์กริยาเติม s บางตัวเติม es บางตัวเติม s นะคะ แต่ถ้าประธานเป็นรูปพหูพจน์นะคะ ถ้าเป็น pronoun ก็ได้แก่ I you we they ให้นักเรียนใช้รูปกริยาช่องที่หนึ่งได้เลย ไม่ต้องเติม s es ท้ายคำกริยานะคะ เช่น They play basketball. They ประธาน they คือพวกเขาทั้งหลายหลายคนใช่ไหมคะนักเรียน play ตัวนี้ก็ไม่ต้องเติม s ไม่ต้องการผู้ติดตามแล้วเพราะประธานหลายคนแล้วนะคะไม่ต้องการผู้ติดตามแล้วกริยาก็ใช้ช่องหนึ่งปกติได้เลยนะคะ They play basketball. พวกเขาเล่นบาสเกตบอล Julia and Anna study English every day. Julia และ Anna เรียนภาษาอังกฤษทุกวันนะคะเอาดูต่อค่ะ ข้อควรระวังในกรณีที่เราใช้ verb to be หรือ is am are นะคะ เราต้องใช้ให้เหมาะกับประธานนะต้องใช้ให้ถูกต้องตามประธาน ถ้าประธานเป็น I เราใช้กับ am ถ้าประธานเป็น he she it หรือประธานเป็นเอกพจน์เนี่ยคือชื่อคนหนึ่งคนสัตว์หนึ่งตัวสิ่งของหนึ่งอย่าง เช่น a dog a bird เนี่ยเราใช้กับ is ประธาน he ใช้ is she is it is a dog is a bird is a man is a boy is นะคะ ถ้าเป็นหนึ่งคนหนึ่งตัวหนึ่งอย่าง ใช้ is ถ้าประธานเป็น I ใช้ am I โดดเดี่ยวเดียวเดียวแบบนี้นะคะ ใช้ am แล้วถ้าประธานเป็น you we they เป็น pronoun you we they เราใช้กับ are ค่ะเพราะถือว่าเป็นพหูพจน์ หรือถ้าประธานอยู่ในรูปพหูพจน์คือเป็นชื่อคนสองคนขึ้นไปก็ใช้กับ are เป็นชื่อสัตว์เติม s หรือสัตว์สองตัวขึ้นไปใช้ are เป็นชื่อสิ่งของที่เติม s สิ่งของสองอย่างขึ้นไปก็ใช้ are เป็นชื่อสถานที่สองสถานที่ขึ้นไปหรือสถานที่นั้นเติม s เราก็ใช้ are นะคะ I U V they ประธานพหูพจน์ตามด้วย verb ช่องหนึ่งนะคะ He she it ประธานเอกพจน์ตามด้วย verb ช่องหนึ่งเติม s es นะคะ อันนี้คือที่เราสรุปอ่าไอหลักการเติม s es นี่ครูไม่พูดแล้วนะคะ เราผ่านไปก่อนอ่านักเรียนดูค่ะ ตัวอย่างนะคะ The sun นักเรียนจะเอา rise ตัวไหนคะ rise ตัวที่หนึ่งหรือ rise ตัวที่สองเติม s The sun ประธานคือ the sun ดวงอาทิตย์ ขึ้นทางทิศตะวันออกทุกวัน
เติมเอส
อ่า เก่งมากค่ะ ต้อง rise เติม s เพราะประธาน the sun เป็นเอกพจน์ใช่ไหมคะ rise ต้องเติม s ถูกต้องค่ะ My mother นักเรียนใช้ wash ตัวไหนคะ wash ตัวที่หนึ่งหรือตัวที่สองเติม es เติมเติมหรือไม่เติมคะ
เติม es ครับ
อ่าเก่งมากค่ะ เติม es ค่ะ My mother เป็นเอกพจน์แม่ของฉันคนเดียว เพราะฉะนั้นประธานเอกพจน์กริยาเติม s เติม es นะคะ My mother wash the dish in the kitchen. I นักเรียนใช้ do หรือ does คะ I
ดาดู
I do หรือ I does คะนักเรียนคะ
I do.
I do.
I do เก่งมากค่ะ Do I do my homework at six p m ฉันทำการบ้านของฉันเวลา หกนาฬิกานะคะ ใช้ do ค่ะ ถ้าประธานเป็น I you we they เราใช้กับ do หรือประธานพหูพจน์เราใช้กับ do นะคะ ถ้าประธานเป็น he she it หรือประธานเอกพจน์เราใช้กับ does นะคะ ต่อไปค่ะ We ใช้ buy ตัวที่หนึ่งหรือ buy เติม s ตัวที่สองคะ
ตัวที่หนึ่งครับ
อ่า
ตัวที่ตัวที่หนึ่งค่ะ
ค่ะใครมีความเห็นเป็นอย่างอื่นมีไหมคะ ไม่มีนะคะ ถูกต้องค่ะตัวที่หนึ่งค่ะ เพราะว่า we เป็นพหูพจน์เราใช้กริยาช่องหนึ่งไม่ต้องเติม s นะคะ ใช้กริยาช่องหนึ่ง We buy some balloons นะคะ ข้อที่ห้าค่ะ Her grandfather and her sister ใช้ go ตัวที่หนึ่งหรือ
โอ้
คะ
ตัวที่หนึ่ง
ตัวที่สอง
อ่า อ่ามีความเห็นแตกต่างแล้วนะคะ ตัวที่หนึ่งหรือตัวที่สองดีหนึ่งหรือสอง
หนึ่งครับ
อ่าถูกต้องค่ะ ใช้ตัวที่หนึ่งค่ะ เพราะอะไรคะ
สองคนไง
มีสองคน
อ่า
เอ้า
ถูกต้องค่ะ เพราะประธานมีมากกว่าหนึ่งคือมีสองขึ้นไปเก่งมากค่ะ ประธานเป็นพหูพจน์เราตามด้วยกริยาช่องที่หนึ่งไม่ต้องเติม s es นะคะ ถูกต้องค่ะ Her grandfather and her sister เห็นไหมคะสองคนไม่ต้องเติมไม่ต้องการผู้ติดตาม ไม่ต้องเติม s นะคะ ไม่ต้องเติม es ด้วย เอาเป็นช่องหนึ่งธรรมดาเพราะประธานมาเยอะแล้วประธานมาสองคนขึ้นไปแล้วนะคะ มีเพื่อนแล้วอ่า go to the market อ่า her grandfather ก็คือปู่หรือตาของเธอและพี่สาวของเธอไปตลาดนะคะ ต่อไป they
เพล
they
ที่
they
เท
they เติม
เท
s คะ
ไม่ต้องเติมค่ะ
ไม่เอส
อ่า they ไม่ต้องเติม s ถูกต้องค่ะ เพราะประธานพหูพจน์แล้วนะคะ They play the piano เก่งมาก She watch ช่องหนึ่งหรือ watch เติม es คะ
เติมค่ะ
E S ครับ
อ่า ถูกต้องค่ะ watch เติม es นะคะ She watched television in the living room with her family นะคะ เธอกำเธอดูทีวีในห้องนั่งเล่นกับครอบครัวของเธอนะคะ ประธาน she ประธานเอกพจน์นะคะ มาคนเดียวต้องการผู้ติดตามเพราะนั้นกริยาต้องเติม es นะคะ
อันนี้ต้องตรวจสอบ
ข้อที่แปดค่ะ He and I want ช่องหนึ่งหรือ want เติม s คะ
One
ไม่ต้องเติม
ช่องหนึ่ง
ช่อง
want ช่องหนึ่งใช่ไหมคะ
ช่องหนึ่ง
อ่าหรือใครเห็นเป็นอย่างอื่นคะ
หนึ่งคนสอง
ใครเห็นเป็นอย่างอื่นคะ He and I want ช่องหนึ่งหรือ want เติม s คะอ่า want ช่องหนึ่งค่ะถูกต้อง เพราะประธานสองคนขึ้นไปแล้ว ตามด้วยกริยาช่องหนึ่งค่ะถ้าประธานพหูพจน์ตามด้วยกริยาช่องหนึ่งค่ะ ไม่ต้องเติม s es He and I want to buy a kilo of orange. เขาและฉันต้องการซื้อส้มหนึ่งกิโลนะคะ ข้อที่เก้าค่ะ A good policeman
One
work ช่องหนึ่ง
เบอร์
เติม s คะ
เติมเอครับ
อ่า น้องบอกว่า work เติม s คนอื่นล่ะคะ เห็นเป็นอย่างอื่นไหมคะ ใครมีความเห็น
ไม่ เออเติมเอสค่ะ
อ่า เห็นเหมือนกันกับน้องพัดนะคะ มีคนเห็นต่างไหมคะ
ไม่เห็น
ไม่เห็น <laughs> ไม่เห็น อ่า โอเคค่ะ นักเรียนตอบถูกต้องค่ะ A good policeman policeman ตำรวจหนึ่งคนนะคะ เพราะว่าไม่ใช่เป็น men ถ้า policeman ถ้า men เนี่ยมาหลายคนแน่นอนแต่ policeman ตำรวจคนเดียวนะคะ works hard in the police station ประธานคือตำรวจคนเดียวเป็นเอกพจน์ กริยาที่ตามหลังต้องเติม s ค่ะ ตำรวจที่ดีนะคะทำงานหนักนะคะในสถานีตำรวจ ข้อที่สิบค่ะ he ประธาน he ค่ะ ใช้ ride ช่องหนึ่ง ride เติม s คะ
ค่ะ
อะไรคะ
เติมเอส
อ่า
เติมเอส
ค่ะ ride เติม s ต้องค่ะ
เติม
He rides his bicycle to school every day. เขาขี่จักรยานไปโรงเรียนทุกทุกวัน นักเรียนพอจะแยกออกไหมคะว่าตัวไหนประธานเอกพจน์กริยาต้องใช้อะไร ประธานพหูพจน์กริยาต้องใช้อะไรไหนบอกให้คุณชื่นใจอีกสักครั้งนะคะถ้าประธานเป็นเอกพจน์กริยาต้อง ต้องทำยังไงคะถ้าประธานเป็นเอกพจน์ประธานคนเดียวกริยาต้อง
เติมเอส
อ่ากริยาต้องเติม s es ถูกต้องค่ะนักเรียน ถ้าประธานเป็นพหูพจน์ล่ะคะนักเรียน
ไม่ต้อง
ประธานสองคนขึ้นไป
ไม่
ต้องเติมเอส
ถ้าประธานสองคนขึ้นไปกริยาเป็น
ต้องเติม
ไม่ต้องเติมค่ะ เป็นช่องที่หนึ่ง
พหูพจน์ครับ
ไม่ต้องเติม s ค่ะ ประธานพหูพจน์กริยาเป็นช่องหนึ่งธรรมดาไม่ต้องเติม s นะคะอ่านี่ทำได้ไหมเนี่ย พอจะเข้าใจไหมคะนักเรียนคะ
เข้าใจค่ะ
<laughs> จริงเหรออ้าวดูตรงนี้สิ
จริง
They sing เติม s หรือไม่เติม
ไม่เติมครับ
เติมค่ะ
อ่า we sing ไม่เติมนะคะ We play เติม s หรือไม่เติม
ไม่เติมครับ
ไม่ เติมค่ะ
ค่ะไม่เติมค่ะ She speak เติม s หรือไม่เติม
เติมครับ
เก่งมากค่ะ speak เติม s ค่ะ I drink เติม s หรือไม่เติม
เติมค่ะ
ไม่เติมครับ
เติมหรือไม่เติมลูก
เติมค่ะ
ไม่เติมครับ
เติมค่ะ
ไม่เติมค่ะ ถูกต้องค่ะ I drink I จัดเป็นพหูพจน์นะคะ I จัดเป็นประธานพหูพจน์ เพราะฉะนั้น drink ไม่เติมค่ะ ประธานพหูพจน์กริยาเป็นช่องหนึ่งธรรมดานะคะ The boys เติม s The boy เติม s แสดงว่าเด็กผู้ชาย
ไม่เติมครับ
ไลท์เติม s ไหมลูก
ไม่เติมค่ะ
เติมไม่เติมครับ
อ่าเก่งมากค่ะ ไม่เติมนะคะ The elder brother elder brother ประธานเอกพจน์หรือพหูพจน์คะ
ไม่เติมครับ
ดูให้ดีก่อน elder brother
เติมเติมครับ
elder อ่าพี่ชายใช่ไหมคะพี่ชายของฉัน
โอ้ย
right เติม s หรือไม่เติม เติมนะคะ พี่ชายของ
เติมครับ
คนเดียว เพราะไม่ได้เติม s นะคะที่พี่ชายเนี่ย พี่ชายของฉันถ้าตรงนี้เติม s right จะเป็นช่องหนึ่งธรรมธรรมดา แต่นี้พี่ชายไม่ได้เติม s right ต้องเติม s ค่ะ เพราะว่าประธานเอกพจน์นะคะ he
สี
verb to be ที่ใช้กับเป็น verb to be ค่ะ he is เก่งมากค่ะ He is a diligent boy เขาเป็นเด็กนะเป็นเด็กที่ฉลาดนะคะ แปดค่ะ our children นี่เป็นเอกพจน์พหูพจน์ค่ะ
ไม่เติมครับ
เติม
อ่า ถูกต้องค่ะ our children เด็กๆของเราหรือลูกๆของเราเนี่ย เรียน
ว่า นับ
วิชา mathematics วิชาอะไรลูก
ปีนอ่ะ
ฝึกมาอยู่
คุณแอปเป็นคือ
วิชาอะไรลูก mathematics วิชาอะไรคะ
แม่
อ่า วิชาเลขวิชาคณิตถูกต้องค่ะ
อันนี้ครับ
ลูกของเราได้เรียนวิชาคณิตศาสตร์ทุกทุกวันจันทร์นะคะ ต่อไป an aeroplane อ๋อโทษค่ะ an airplane
เติ มครับ
เติมไหมลูก
เต
เติมิ
มครับ
มาก
ค่ะ
มันลงท้ายด้วย y เราเปลี่ยน y เป็น i และเติม es นะคะ An airplane fly in the sky นะคะ เครื่องบินเนี่ยบินอยู่บนท้องฟ้า My mother ค่ะคำว่า buy
เติมครับ
เติมค่ะ ค่ะ
เก่งมากค่ะ My mother buys a dozen egg and two kilos of chicken at the market. แม่ของฉันเนี่ยซื้อไข่หนึ่งโหล a dozen eggs นะคะ ไข่หนึ่งโหล and two kilo และซื้อไก่สองกิโลนะคะ ที่ตลาด ทีนี้เรียนแยกได้ไหมคะ ตัวไหนประธานเอกพจน์กริยาต้องเติม S
อ่ะ
E S นะคะ ถ้าประธานเป็นพหูพจน์กริยาใช้ช่องหนึ่งธรรมดานะคะ ไม่ต้องเติม S E S นักเรียนโอเคไหมคะ
ค่ะ
โอเคครับ
โอเคนะคะนักเรียนเข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
ค่ะใครยังไม่ค่อยเข้าใจบ้างมีไหมคะ ส่งเสียงมาค่ะ มีไหมคะ มีใครไม่เข้าใจบ้างคะ ไม่มีนะคะ
โอเคแม่เราตื่นแล้ว
โอเค ถ้าไม่มี